สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะฮะก็จะมาเอาตัวรอดนะก็อันนี้ผมได้อัพเวอร์ชันใหม่แต่ว่าแบบนั้นอยู่โอเคเดี๋ยวก็จะมาเล่น ในเอ่อแบบแบบเดิมมันต่อนั่นแต่เอาไปหนึ่งขอตาหนึ่งขอสั่งไม้ดีก่อน ถ้ามีเพลงรบกวนก็ขออภัยแต่ถ้าไม่มีก็ดีอันนี้ก็จะผมเล่นนอกรอบเพราะนั้นผมก็ เอ่อขุดจนไม่แอคจะพังอะครับ แล้วก็ที่แจมวันนี้นะผมเดี๋ยวพาไปดูครับผม โอเคไปหนึ่งไป ไปกันเถอะพวกเรา วันหนึ่งไม่มันชอบหลุด
กุหลาบจะอยู่ที่ใดมันก็เป็นกุหลาบ กุหลาบจะอยู่ที่ใดมันก็ยังมีน้ำให้บินไปสุดฟ้าก็ยัง
โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นที่ผมเผาไว้นี่ครับผม
แผ่นดินที่จากมาฉันยังไม่
จากแปดก้อนเป็นสามสิบแล้วผม
ยัง
งัว
ละมุนอยู่ทุกที
เดี๋ยวผมขอปิดประตูหน่อย
นึกถึงวันที่เราอยู่ที่ตรงนี้
แต่มันยังไม่เสร็จนะครับผมแต่ผมต้องไปขุดดินก่อน
ถึงไหน แต่ฉันมันคิดถึงเธอคงไม่มีฉัน
ผมเอาอันนี้ไปได้ไหม
เธอ
ไม่ได้เจอเธอในที่แห่งนี้ร้องไปไม่ได้หมด
ที่แสนดี
เอาเหล็กก้อนเดียวผมไม่ยอมอ่ะ
เธอเป็นบางจากมันนั้นสุดฟ้า
แต่ผมจะไอเอ็นชาร์นะผม
อยู่ฟ้าใด นั้นยังเป็นกุหลาบ
โอเค
ที่ที่ฉันได้
เอ้ยเดี๋ยว
เรียนทำให้
แลกกันผิดอันเอ้ยไม่ใช่ค้ามาผิดอัน
ที่พบเจอให้เธอรู้
คนเราไม่หินไม่มีแล้ว เฮ้ยเกิดผิดเกิดผิด
ที่พ้นไป ข่าวข่าวเธอจะ
โอเคมีอันแรก เวลาผิดก่อน แล้วพิษผมก็ได้มาเพิ่มเป็น และอันนี้เออเป็นอันนั้นสี่สิบหกใช่ไหมข้างบนอีกชุดหนึ่งครับผม เนี่ยผมชุดหนึ่ง
สำหรับฉันเมื่อไรมันก็สำคัญคงไม่มีฉันคงไม่มีเธอ ถ้าไม่ได้เจอกันที่แห่งนี้
โอเค ได้ละไป ไว้ขุดกัน
วันที่ฉันและเธอเป็นบาง
ผมเลยทำเป็นเอ่อที่ฟาร์มทองครับประมาณนั้น ความกว้างแล้วเท่าไหร่ดี
ให้เธอรู้ให้เธอรู้ นั้นยังเป็นกุหลาบ
ประมาณนั้นได้ไหม
ที่ใดมันก็
โอเคประมาณนั้นนี่ก็ได้
กุหลาบจะอยู่ที่ใดมันก็ยังมีน้ำให้บินไปสุดฟ้าก็ยังไม่ลืมถิ่น แผ่นดินที่จากมาฉันยังไม่ลืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ตัวนี้ไหม ไม่รู้ทำไปเถอะ ไปเรื่อยๆครับผม หนึ่งสอง นี่มันอะไรผม โอเค ต่อครับผม
ที่เห็นว่าทอประกายของดวงดาว
เท่าไหร่ละ
ที่แท้มันคือความลวงจากดวงไฟ
สาม
แผ่นฟ้า
นี่ก็สี่แล้วก็ห้า
โอ้ อยากพบดวงดาวจริงๆที่เต็มฟ้า
เดี๋ยวขุดไปต่อแล้วผม
คิดถึงไออุ่น คิดถึงกลิ่นดิน
หนึ่งสองสามโอเค สามแล้วครับผม สี่ครับผมห้านะผม โอเค แล้วขุดต่อไป บึ้ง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  บึ้ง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 ไปเรื่อยๆผม
ป่านนี้ไม่รู้ว่าเธอเป็นอย่างไรเมื่ออยู่ไกลแสนไกลความผูกพันความห่วงใยนานเท่าไรรู้
โอเคได้ประมาณนี้นะผม นี้ก็จะได้ประมาณนี้เลยแล้วก็จะขุดต่อไปครับผม โอเคแล้วผมขุดเสร็จแล้วมาเจอนะผมโอเคผมก็เออได้ทำไป นิดนึงแล้วนะผมเดี๋ยวก็ขอไปนอนก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดี๋ยว ผมขอแบบ อาจจะไม่ขุดลึกนะผมจะทำกำแพง ขึ้นมาชั้นหนึ่งนะ ทำแบบพอแบบพอมันออกมาไม่ได้ประมาณนั้น อ่า โอเคก็จะได้ประมาณนี้นะครับก็ จะรู้ดีจะไม่เด็ดผมก็จะเดี๋ยวก็จะทำกำแพงแบบนั้นนะผม อย่างเงี้ย โอเค ทำไปผม เมื่อกี้ขอ ไอ้ที่ตัดก็ขออภัยกันด้วยนะผม ปุ๊บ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  ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ ผมกลัวมันเด้งออกมาข้างล่างอะ ปูน โอเคครับจะต่ออย่างนี้ครับ แต่ต้องกลัวครับดินแล้วเหลือตั้งห้าชุดนะผม แป๊บนึงครับ โอเคได้ประมาณนี้ เดี๋ยวหนึ่งไว้หนึ่งผมขอลองคิดก่อน ถ้าผมเอาน้ำตรงนู้นมาใส่ ใส่ไป แล้วก็ใส่ตรงนี้ ให้มันลงมาฝั่งนี้ ได้ไหมอะ อ๋อผมใส่น้ำตรงฝั่งนู้นหมดเลย ประมาณนั้นดีกว่า ผมกลัวมันตกมาปุ๊บแล้วมัน มาหลงตรงนี้ แต่ผมก็ต้องจำเป็นต้องฆ่า ถ้าลงมาตรงนั้นอะ โอเคเดี๋ยวผมไปตักน้ำก่อน ไอ้เจ้าแกะมานี่เจ้าแกะ วิ่งไปไหนวิ่งไปไหนมานี่ อุ้ยอุ้ยอือ ตาย ขอโทษนะเจ้าแกะข้าบ่มีอาหารกิน ข้าคงต้องฆ่าเจ้า วันนี้ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะครับผมก็เพราะไม่สบายนะฮะ แต่อาการเริ่มดีขึ้นแล้ว ไม่รู้มันหัวมาอยู่กับไก่ได้ไงผมนี่ยังงงอยู่เลย หนึ่งครั้ง เดี๋ยวอุ้ยได้แล้วเสร็จแล้วอ่ะ อันนี้เป็นที่ผมไปลงเหมืองมานะผม ชุดก่อนเดี๋ยวคงต้องทำให้หมดแล้วนะผม เดี๋ยวผมขอนอนก่อนแล้วกันเดี๋ยวค่อยมาเจอกันนะครับ นะครับ โอเคตื่นแล้วไปเดี๋ยวเราจะไปตักน้ำกันก่อน ผมมันจำเป็นแค่สองถังนะผม ถามว่าทำไมจำเป็นแค่สองถัง เดี๋ยวไม่ผมจะทำไว้เป็นน้ำ infinity ได้เลย ชิโน แต่ผมต้องมาเก็บเขียวข้าวบ้างแล้วเอ่ออาหารตอนนี้ยิ่งไม่พอแล้ว แต่ถ้ามันบ่อน้ำตรงนี้ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยเกี่ยวกุดเกี่ยวกุด ปุ๊บโอเค ไปละ อุ้ยต้องผิดต้องผิด โอเค ผมต้องจำเป็นต้องทำน้ำ infinity อย่างนี้นะผม ปิ้ง ใช้น้ำอย่างนี้จะประหยัดกว่านะผม โอเค หาหิน ไม่ละ วันนี้วันหนึ่ง โอเค โอเค เมื่อกี้ไปเอ่อเปิดเพลงนะผม วิ่งวิ่งวิ่ง ใส่โอเค นี่มันก็จะมาสิ้นสุดประมาณเท่านี้นะผม
กับคนที่มันหมดใจเมื่อหมดเวลาก็ไป จะเศร้ากันไปทำไมมันไม่ได้มีใครตายเคยใช้ชีวิตแบบไหนก็ทำมันไปแบบนั้นเพราะความรู้สึกของเราตอนนี้นั้นมันไม่ต่างกันเป็นวัฏจักรเดิมพอได้กันแล้วก็ต่างคนก็ต่างเมินไปแค่ใครแล้วก็ต่างคนก็ต่างเดินจะไปทางไหนให้ไปเถอะไปเลยเชิญ
ผมต้องกั้นบล็อกตรงนี้ไว้ใช่ไหมเนี่ย
จะเมามันก็ไม่แปลก
เราต้องทุบใหม่
จะคุยค่อยคุยตอนเช้าตอนที่เมาก็แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้งไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น จะร้องกันไปคืนนี้จัดกันไปให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้งถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น
โอเค ตอนนี้ฝนเขาฝนตกอยู่นะผม
เราทุกคนก็เหมือนกันลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจ
ที่บ้านผมมันฝนตกอยู่
ต้องมีสักวัน หน้าหนาวเข้ามาในที่ห้องหัวใจยังว่างก็โสดอีหลี บ่แม่น
ไปทำฝั่งนี้มาเนี่ย
หัวใจห่างห่างถึกทิ่มถึกวางสิมีผู้ใดมาเอาใจไปรักษา จะถามฮอดความรักเพราะไอ้บ่เคยเป็นรองใครบ่เคยที่ไปเสียใจที่ผ่านมาก็ถือแต่คำตาปาที่โชคความบ่เข้าขามันมีผลกรรมบางคือสาวว่าเป็นตาซักแท้สูโสดอีกปีก็คือสิบ่เป็นหยังเป็นตาสนนหาสามห้าขัวแรปอีสานสโลอีที่บักพี่ยาว แค่ความโสดมันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น
โอเค
จะร้องกันไปคืนนี้
แล้วก็ต้องทุบออกครับผม
ให้พอดีแล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้
อุ้ย
เคยก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง
อ่ะ
ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมาก
มันเป็นน้ำ infinity ไปแล้ว
คนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
แล้วผมออกหรือเนี่ย
จะอยู่เคียงข้างเราถึงแม้ว่าตอนนี้จะยัง เห็นแค่เพียงเงา ในวันที่เราเสียใจ จะเปลี่ยนชีวิตเราไป แค่ว่าตอนนี้มันท้อแต่เธอต้องเริ่มต้นใหม่ก็เช็ดน้ำตาสิก็ลุกขึ้นมาเดมาโยกย้ายให้คนที่ตายจากใจเดวันเวลาจะเป็นตัวบอกทุกอย่างว่าคนคนนั้นคือคนที่ใช่และพร้อมจะเดินร่วมทางกันไม่มีวันที่เธอต้องกลับมาเสียใจในวันเดิมที่พลาดใจเพราะเขาเป็นครึ่งชีวิตที่เข้ามาคู่กันจนวันสุดท้าย
เดี๋ยวผมลองเทสดูก่อน แล้วว่าลองขุดตรงนี้ไปสักบล็อกหนึ่ง แบบแบบทำให้ไอไอ พริกหมูนั้นน่ะจมน้ำ เออว่ะน่าสนน่าสน
มันกลับมาอีกครั้ง ไม่มีเขาก็ไม่ตายตัวฉันเชื่อว่าอย่างนั้น จะลองดูไปคืนนี้ดันกันไปให้พอดี แล้วเริ่มใหม่วันพรุ่งนี้ทำให้ดีกว่าที่เคย ก็แค่ความโสดมันมาหาอีกครั้ง ถ้าคนมันรักเราจริงคงไม่ทิ้งไปอย่างนั้น จะคิดมากไปทำไมเราทุกคนก็เหมือนกัน ลองโสดไปสักหนึ่งปีรอให้ใจคนที่ดี ต้องมีสักวัน
โอเค ตอนหยิบงามาง่าย โอเค มันจะมีตรงนั้นไว้สักนิดนะครับผม โอเคแล้วก็ก็สำหรับนี้ก็มีแค่นี้ถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ก็อาจจะเห็นว่าข้างบนอาจจะไม่เท่ากันกับ สองชั้นนี้ก็เพราะว่า ไอ้นี้หมดก่อนนะผม ผมทำมาสองชุดครึ่งอะ โอเคนะครับก็ ส่วนนี้ก็มีแค่นี้ชอบใจอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วย นะครับผมก็เดี๋ยวหนึ่งขึ้นก่อน ดู เอากดขึ้นดีวะ เอามันกระโดดอีก ไม่เมื่อกี้หมายถึงนะ โอเคนะก็ส่วนนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ก็ลาก่อนสวัสดีครับ แล้วก็นะ